Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผมวันนี้ก็เปิดตัวมาด้วยรูปปั้นทองคำของฟางขนองนะ <laughs> ไดโนเสาร์พี่อันนี้มันขนองทุกตัว <laughs> ก็เป็นหนึ่งในบอสนะครับอ่าชื่อว่าอ่าอะไรอะเม็ดอะไรอะเม็ดทินลูมอะไรสัก <laughs> เม็ดอะไรอะเม็ดลิทูมอะไรสักอย่างนี่แหละเออถ้าใครรู้คอมเมนต์ด้วยศูนย์แปดนะโอเคเรียกไม่ถูกอ่ะ <laughs> อ่านไม่ออกเรียกไม่ถูกเก่งภาษาอังกฤษจัดๆ <laughs> อ่ะ พอดีฝ่า <laughs> พออะไรเราเพิ่งเข้ามาอ่ะก็อืมลีกก็จะเริ่มในวันพรุ่งนี้นะครับดังนั้นเราก็ต้องฟาร์มกันก่อนนะอ่ะรู้กันยังครับลีกที่เราจะต่อสู้แย่งชิงกันนะก็คืออ่าตัวไหนวะ <laughs> อ่ะโซโนราซอรัสนะครับซึ่งพี่ก็มีอยู่หนึ่งตัวนะครับจากการที่เปิดแพ็คใดแพ็คหนึ่งนี่แหละเราได้มานะครับลืมไปแล้วอ่ะ <laughs> ก็ตัวสูงใหญ่ประมาณนี้นะครับโอ้โหใหญ่จะจัดเลยดูตัวซะก่อน <laughs> ใหญ่มากดูดิ <laughs> โอ้แต่หน้าตาบ้องแบวนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เชื่องนะครับแล้วก็เป็นโคตร super tank อ้าวหาวซะแล้วชิบหาย <laughs> อ้าวกินหญ้าไม่กินไม่กินนะครับอะไรไปไหนอะเลื้อยไปไหนแล้วคอเหมือนงูเลยวะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวฉันต้องได้นายยังปลดล็อกอย่างแน่นอน <laughs> อ่ะไปลุยแพ็คประจำวันกันดีฝ่านะครับอืมดูซิว่าเหลือแพ็คอะไรเอ้ย <laughs> การ์ดทองอยากได้สแคปกับอ่าเนี่ยตัวนี้นะครับอ่าชื่ออะไรอ่ะเอ่อไพโอ ไพโนซูคัสเออนั่นแหละน่าจะประมาณนั้นแหละ <laughs> ไพ ไพโอโนซอรัสหรือเปล่า <laughs> อ่ะช่างมันนะ <laughs> เลย เรียกถูกเรียกผิดจริงๆเช้านี้มีกี่ยกวะเนี่ยสี่เลยเหรอโอ้โห ดูเดือดตู่ตีกูกี่เลยทีเดียว <laughs> สี่ยกเลยใช่ไหมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็โอ้ยกินเนื้อไม่ธรรมดานะเนี่ยโหดจะจัดเลยนะอืมคาราโตซอรัสนะครับคาราโตคาราโตเฮ้ยทำไมเรามีกินเนื้อเต็มไปหมดเลยอ๋อ นี่มันใช้แต่การ์ดทองนี่ปะโถเอ้ยใช้แต่การ์ดทองปะโถเอ้ยตายแล้ว เดือดจัดเลยนะเนี่ยอ่ากิน น้ำใช่ไหมโอ้โหแล้วเราไม่มีน้ำที่มันแบบอือมีเรียงกันอยู่ตรงเนี้ยอ่ะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา กินเนื้อใช่ไหมกินเนื้อเยอะจะจัด <laughs> เอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับอืมสู้ได้แล้วแหละโถเอ้ยไม่ยาก ส่งการ์ดทองมาเลยดีฝ่า <laughs> เอ้ยสบายบือ มันนะนะสบายบือเคี้ยวโอ้โหเรียกว่าเคี้ยวเราได้ง่ายๆเลยดีฝ่าอ่ะผมทำอย่างเงี้ย <laughs> เสียงจัดๆเลยนะเนี่ยทำอย่างนี้นี่มีสิทธิ์ตายวันตายพรุ่งได้เลยนะเปลี่ยนตัวโอ้โหโจมตีแงแกเฮ้ยแต่ตัวนี้ damage น้อยนะถ้าเอากันจริงๆนะ อันนี้ไม่กล้าโจมใจมันไม่ได้อ่ะหืม ป้องกันหนึ่ง เอ่อแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกตายแน่นอน <laughs> อันแน่รู้เลยว่ามันจะต้องทำอย่างนี้นะครับโอเค <laughs> อันแน่โจมตีหนึ่งเหลือไว้สองนะครับไม่ธรรมดา ไอคนนี้มันไม่ธรรมดาเดี๋ยวดูนกตัวนี้ก่อนว่าเราจะสู้ได้ไหมสองพันสี่นะจะสู้ได้นะ อันตรายวะอันตรายมากอ่า ป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสาม อืมป้องกันสี่ไปเลย นั่นไงนึกไว้แล้ว <laughs> ยังไงก็ไม่ตายอมตะสุดมันเลย อ่าน่ะโจมตีสี่นะครับหืมนานมันยังเหลือไว้หนึ่งนะครับ ทำยังไงดีอะเรา อ่า มันยังเหลือไว้หนึ่งป้องกันสี่อีกที จนฝ่ามันจะหมด stack อ่าแน่มีห้า <laughs> จนฝ่ามันจะหมด stack ไม่งั้นเราโค่นมันไม่ได้นะครับ โจมตีสี่เหลือไว้หนึ่งอีก มันจะบ้าไปไหนนี่ <laughs> โจมป้องกันสี่อีกเอาสิจนฝ่ามันจะอดจะอ่าป้องกันหนึ่งโหมันหมด stack ไปแล้วอ่ะโถเอ้ย ดูดิมันโจมตีสี่ไหม โจมตีสี่เสร็จโกโกหลา <laughs> หนึ่งสองสามนะครับแล้วก็เหลือไปหนึ่ง <laughs> เล่นหลอกหยอกกันไปเรื่อยๆมาเลยกาโจมไหมโจมสี่อีกโอเค อะซัมผมยังไม่ตายนะครับอ่า <laughs> หลอกไปเรื่อยๆอ่ะเดเดแล้วก็เหลือไปสองเอาสิ <laughs> จะทำยังไงล่ะบอสมาเลยผมว่ามันไม่กล้าโจมแล้วเฮ้ยยังกล้าโจมอีกเหรอใจมันได้โอเค เหลือแค่ร้อยสิบเอ็ดนะ <laughs> มันเป็นแผนยังไงล่ะเตรียมตัวตายได้เลย <laughs> จัดการมันเลยอิชิตันจริงๆมันพอตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าผมจะเหลือ stack ไว้ตัวหลังไงเรื่องของเรื่องนะครับโอเค ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยนี่นะฮะ <laughs> เป็นแผนใหม่ล่าสุดที่ผมเพิ่งคิดค้นขึ้นได้นะครับโอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเห็นไหมแค่นี้มันก็ไม่กล้าโจมตีสุ่มสี่สุ่มห้าอันแน่มันต้องโจมตีสี่นะครับผมเหลือ stack สองไง ถ้าเกิดผมทีแรกผมแบบว่าโจมตีมันสี่แล้ว มันตายแต่ว่าตัวหลังเราเล่นยากนะครับเอ่อโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามอุ้ยทีเล็กไม่ใช่ไม่ตายด้วยอ่ะเจ๋วแจ่มสุดๆนี่นะอย่าดูถูกร้อยสิบเอ็ดนะครับเรียบร้อย เป็นไงล่ะ <laughs> จะจะโจมตีฉันเท่าไหร่ก็เปล่าประโยชน์เพราะฉันชนะแล้ว <laughs> โจมตีสามนะเออไปแล้วชินโนนี่มันทำได้สุดยอดไปเลย <laughs> มา ตายไปซะเถอะ ชื่อมันแหละมันชื่ออะไรอีโกโนซูคัสอย่าอยู่เลยฉันจะงาบหัวแกอยู่นี่ตายสักงำ อะซ้ำกระเด็นไปเลย เรียบร้อย ในป่าเขียว กินใบไม้เยอะไปใช่ไหม อ่ามันบอกตัวมึงก็ออกแดงๆส้มๆแดกเนื้อเยอะไป เอาสิ แหมดูดีจะจัดเฮ้ยนกหมดเลยง่ายเลยทีนี้ ไม่ยากนะไม่ยากไม่ยากไม่ยากนกหมดเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราก็เอานกไปหมด พืชนี่ไม่ใช่นกอะไรอ่ะ อืม ต้องมี damage หน่อยนะครับอ่าแล้วก็เอาตัวเอ้เอาตัวนี้พันเก้านะครับแล้วก็เอาตัวนี้ พืชหมดเลยใช่ไหมหุ้ยมันนี่มันมีแววเลยนะเนี่ยแววดีแววอร่อยแววแบบว่ายังไงอะ เออแบบว่าอ่าคราวนี้เราจะตีแย่งชิงไอ้นี่กันไง <laughs> ตีแย่งชิงตัวกินพืชไงมันก็เลยเอากินพืชมาทั้งหมดเลยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยเอาแบบเสี่ยงๆไปเลยอยากจะรู้เหมือนกัน <laughs> มาลุย นานตัวแรกถึงจะมีเลือดเยอะนะครับแต่ damage ก็โดนคมจนหมดแล้วอ่ะไม่เหลือ damage แล้วนะโอ้โหตัวสุดท้าย damage เยอะมากเลย <laughs> โอ้ยไม่ธรรมดาเออป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงก็รอดนะครับ <laughs> แต่ถ้าโดนสองนี่เลือดเราจะลดเยอะไงเราก็เลยต้องป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะครับ มา เอ้ยโจมตีหนึ่งเข้าทางนี่ผมอยากให้มันโจมตีทุก turn อะเพราะว่าเราจะได้แบบว่าไง ไม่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 เสีย stack เยอะไม่ไม่เสีย การการโดนโจมตีเยอะ <laughs> ไม่เสียเลือดเยอะโอเค พอแล้วนะครับ <laughs> พอแล้วฉันพอกับพวกนายแล้วฉันจะไม่อยู่กับพวกนายแล้วถ้านายโจมตีฉันไม่ดีแล้วฉันสวนแน่ <laughs> อ้าวไม่โจมตีผมว่าเดี๋ยวได้ส่วนนะครับโอเคสภาพนี้อันน่ะ <laughs> ได้ส่วนอย่างแน่นอนเตรียมตัวตายได้เลย <laughs> แต่โจมตีสี่ละเรียกว่าเอา เต็มที่มันก็ป้องกันสองนะครับแล้วก็เหลือไว้หกนะครับตามสไตล์บอท <laughs> อันแน่ป้องกันสี่นะครับแสดงว่ากลัวตายเหมือนกันนะแซ่ มาเลย อันแน่ <laughs> ไม่รู้ว่าเราป้องกันตลอดอ่ะ <laughs> ให้มันรู้จักกันไปว่าเราเอาพาโตใส่ป้องกันนะครับผมอยากได้อีกสักตัวจริงอะพาโตถ้าผมได้อีกสักตัวแล้วสวยเลยอะ เอาซิมันคิดเยอะแล้วมันต้องโจมแล้วมันอดใจไม่ได้หรอก <laughs> เรามันใส่แมนนวลนี่เปิดเกาะพันเลยนะตัวเนี้ย ถ้า damage ไม่ถึงพันค่าไม่ได้เอาสิโอ้โหผัดกันป้องกันนะครับต่างคนต่างไม่กล้าโจมตีนะครับเดี๋ยวมันก็อดใจไม่ไหวเห็นไหมอดใจไม่ไหวต้องโจมจริงๆด้วยโอเคเรียบร้อยมึงเตรียมตัวตายได้เลย <laughs> ตายดูที่ จะว่าไม่เสียเลือดสักหยดก็ไม่ได้ก็เสียไปแล้วนะครับซัมอุ้ยสองพันเจ็ดก็ยังไม่ได้เหรอโอ้โหตายแล้วเพราะ damage น้อยจะจัดเลยนะครับอ่าตัวนี้อุ้ยป้องกันสองก็อยู่เก่งจะจัดอย่างเราตายซะอย่าอยู่เลยเอ้ยซ้ำเรียบร้อยหืมนี่ขนาดที่โบกหัวไปไม่ได้ฟาดนะแบบว่าเป่าลมเงี้ย <laughs> เงี้ยพ่นลมไปแล้วมันก็หล่นลงมาตายนะครับ โจมตีสี่ฉันยังอยู่ <laughs> อึดอมตะสุดๆ <laughs> ตัวนี้มีสามพันเก้า ต้องให้เพื่อนแล้วนะครับ <laughs> บอกว่าอันตรายสุดๆเอา อย่างนี้ก็ได้เถอะได้ตัวได้ตัวป้องกันสี่นะครับเอาแล้วโดนโดนลวงอีกแล้ว <laughs> มันโดนลวงอีกแล้วนะครับมาเลย ไม่กล้าโจมตีเราเลยอะโอเคโจมตีสี่ <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> ด้วยพลังอปโตซอรัส <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ห้าหก เจ็ดเลยนะต้องโจมตียันเจ็ดเลยแล้วก็ป้องกันหนึ่งอยู่ไหมไม่อยู่นะห้าร้อยอ่ะมา ตายซะอย่าอยู่เลยตายเป็นตัวที่สองเออเฟกนี่นะ นี่แผ่นดินถล่มกัมปนาทสะเทือนเรือนลั่นตายหา <laughs> อะไรชื่อท่ายาวไปแล้ว <laughs> แม่งชื่อภาษาอังกฤษมีสองคำชื่อภาษาไทยยาวจะจัดโอเค เรียบร้อยผมก็ไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่อยากจะบอกเลยว่าอย่าอยู่เลย <laughs> เออมันตะกี้มันโจมตีสามมันเหลือหนึ่งเองนะครับตายซะแต่อย่าอยู่เลย เออหือประทับใจอาปโตได้ใช้ไม้ตายไปแล้วดังนั้นตัวนี้ไม่ต้องก็ได้ฟาดธรรมดาพอ <laughs> เรียบเลยไม่เปลืองตัว <laughs> แหมดันเอามาธาตุเดียว <laughs> ให้มันรู้ว่าเอ้ยอีกแล้วชอบอย่างเงี้ยประทับใจ <laughs> ยิ่งธาตุนี้เรายิ่งมีเยอะเอานี่เอานี่ไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เอา โอ้โหเลือดมันเยอะเหมือนกันนะสี่พันหกเนี่ย ไม่ได้นะเนี่ยประมาทไม่ได้นะครับอ่าสี่พันหกใช่ไหมเราก็ต้องเอาน้ำที่มันแบบ full option เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นหกร้อยใช่ไหมตัวนี้ก็เป็นอ่าเจ็ดร้อย เอางี้แหละถ้าสู้ไม่ได้ค่อยว่ากัน <laughs> เอาประมาณนี้แหละถ้าสู้ไม่ได้ก็ค่อยอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะอ่าลุย โอเค <laughs> ฉันจะได้ถือว่าไม่รังแกพวกแกมากยังไงล่ะ <laughs> มา อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครจะรังแกใครนะ <laughs> damage ก็พอกันแต่ดูเลือดมันเดสี่พันหกอ่ะ โอ้ยเป็นสายเนื้อที่เลือดโคตรเยอะตัวนี้อ่าทำอย่างนี้นะครับโอเค <laughs> ฉันยังรับการโจมตีของแกอีกเน้นๆแหละ <laughs> เออโจมตีหนึ่งเก็บไว้หนึ่งเนี่ยโอเค ตาหน้ามันก็จะมีสี่นะผมก็จะป้องกัน เอ่อไม่ป้องกันเลย <laughs> จะไปป้องกันทำไมอ่ะไม่ป้องแล้ว มา ถ้ามันโจมตีสี่ก็โง่สุดๆอ่าโจมตีสามเหลือไว้หนึ่งอีกฉลาดไปแล้วแต่ก็ต้องตายแล้วมั้งเพราะฉลาดเกินไป <laughs> โจมตี หนึ่งสองสามสี่ห้า หก ต้องโจมตีหมดแม็กเลยละเจ็ดแปดตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> ง่ำบียบสุดยอดจริงๆจะเก็บ stack ไว้ตัวหลังก็ได้นะครับแต่ไม่ต้องอ่ะชนะอยู่แล้ว <laughs> พูดเลยชนะอยู่แล้ว ซัม เพราะตัวที่เหลือก็เลือดก็ไม่เท่าไหร่นะครับอ่ามันมีอุ้ยมันมีห้าเลยว่ะโจมตีหนึ่งเองผมตาย <laughs> ตายไปโดยธรรมชาติเลยอ่ะ โอ้ไม่กลัวอยู่แล้วโถแค่หกร้อยทำอะไรผมไม่ได้หรอกจริงๆโอ้มีแปดเลยอ่ะ ชิบหายจะจัดเลย <laughs> มันโจมตีแบบโอ้โจมตีหกเองเหลือไว้สองด้วยโอ้โหผมแพ้เลยเนี่ย ตายแล้ว แพ้แง่แก่เลยโหยอะไรกันเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ผมผมต้องโจมตียันหกเลยโอ้โหไม่ไหวเลยเนี่ย ป้องกันสาม เอ้ามันเก็บไว้ตัวหลังอีกโอ้ตายผมแพ้ <laughs> เออประมาทเกินไปนะครับอืมเอาพี่ยบไปเล่น มันมีหกเลยอะบ้าจะจัด แพ้แล้วอ่าโดนกัดเออซึมซึมเออเรียบร้อย <laughs> เออแพ้ไปแล้ว <laughs> นั่งเหงาเลยทีเดียว <laughs> เอาก็ต้องแพ้บ้างสิชนะอย่างเดียวไม่ตื่นเต้นนะเด็ <laughs> นะคนเราต้องแพ้กันบ้างเด็เอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งครับไดโนสุคัสนะครับแล้วก็สงสัยต้องเอาจริงกันซะหน่อยละ สภาพนี้ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์ <laughs> มา ต้องเกิดการเอาจริงกันเกิดขึ้นนะครับอ่าผมจะอ่าป้องกันหนึ่งเหมือนเดิมนั่นแหละก็เล่นแผนเดิมนะครับแต่ทีนี้ไม่โจมตีสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วต้องเอาจริงแล้วนะครับ <laughs> ตะกี้ตัวแรก damage เรามันน้อยเกินไปนะครับอืม ป้องกัน หนึ่งสองเพราะมันมีสามนะครับโอเค <laughs> ให้รับทีละ stack ก็พอนะครับ มาเลย อันน่ะ ไอ้ซ้ำโดนกัดไปทีนึงโอเคยังมีชีวิตรอดนะครับแล้วก็ตาหน้ามันมีสามว่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองแล้วเก็บไว้หนึ่งโอเค <laughs> เป็นระบบจัดจัดมาเลย อันน่ะโจมตีสามผมโดนอีกชึงหนึ่งนะอะซึมนั่น <laughs> แค่นี้ stack ของฉันก็สมบูรณ์แล้วแกเตรียมตัวเตรียมใจป้องกันหนึ่งไว้ก่อน <laughs> มาถ้าโจมตีไม่ดีอ่ะฉันไม่ตายหรอกนะจะบอกให้โจมตีหนึ่งไม่ตายจริงๆด้วย <laughs> มาทีนี้ค่อยๆเล่นนะครับ ใจเย็นที่สุดนี่ตาย นั่นไง ไม่ตายก็บาดเจ็บเยอะโอเค <laughs> อุ้ยมีหกเลยอ่ะทีนี้เราตายแน่มันต้องเอาจริงแน่ๆเลยนะครับ ตายอ๋อเปลี่ยนตัวเว้ยมีห้านะครับ จำ stack มันไว้โจมตีสาม เหลือสองฮิตบ้าจะจัดเลยแผนการเยอะเหลือเกิน <laughs> แต่ไม่กลัวหรอก damage ล้นนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ห้าหกไปเลย แล้วก็ห้าร้อยเหลือสองร้อย สองร้อยอืมไม่ป้องกัน ตายนึกแล้วแหละว่ามันต้องเก็บไว้ตัวหลังอะซัมเรียบร้อยถ้าเราป้องกันเราโดนสี่เราก็ไปเหมือนกันนะครับ ไปไหม สามสี่สิบสองบวกค่าอ่าเปอร์เซ็นต์ damage แล้วผมไปนะครับ <laughs> แต่มันต้องโจมตีหกนั่นไงเห็นไหมบอกแล้วมันต้องโจมตีหกนะครับอ่ะซึมผมตายดีนะไม่เก็บไว้นะครับ มันสู้ยากเหมือนกันนะเนี่ย เดือดจะจัดเลยเหมือนกันนะเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสาม แล้วก็มีพันสี่เหลือเจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบฝ่าเจ็ดร้อยห้าสิบฝ่านี่ ผมต้องป้องกันสามเลยนะ ป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสาม ตายอย่าอยู่เลยนี่นะมันไส้สุดๆแต่ดีนะเลือดมันไม่เยอะเท่าไหร่นะมีพันแปด มันก็เยอะกว่าเราอะพันแปดดูที่มันจะทำยังไงนะครับ โจมตีสี่เสร็จโกโหลหลา ล้มฉันไม่ได้หรอกอมตะสุดๆ <laughs> จัดการมันอิชิตัน นี่นะเรียบร้อย มันจะล้มได้บ้าจะจัด <laughs> เออมาดื้อมาเกอะไรตอนนี้ ไม่เอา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 ใครว่าใครดื้อดูก่อนเฮ้ย ตะกี้นายก็ลงไปแล้วไงชินโดทำไมทำอย่างเงี้ยไม่นะให้โอเว่นไปจัดการนะเพราะว่า มันได้ไอ้นั้นไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็เสียเวลาด้วยนะอ่ะไปยกสุดท้ายแล้วนะครับกับการที่เราจะได้การ์ดทองหรือไม่นะครับ <laughs> มาเอานกตัวไหนไปดีเอานกตัวไหนไปดีอ๋อนกที่มีเลือดเยอะๆหน่อย นกตัวไหนมีเลือดเยอะๆวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปดร้อยแปดสิบเลยนะไม่ธรรมดาเลยจริงไม่ธรรมดาจัดๆเลยแปดร้อยแปดสิบอ่ะโอเคแล้วก็เอาน้ำไปตัวหนึ่งแล้วก็เอานุกไปตัวหนึ่งโอเค <laughs> ได้แล้วแหละ ไม่น่าไม่น่าผิดพลาดอะลุย <laughs> มาเลย ฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วโจมตี ลดเลือดมันไปก่อนตายซะนี่นะเอาเซ่แต่เรารับ damage ได้แค่ทีเดียวนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมาเราก็โดนแปดร้อยแปดสิบเลยอะ ชิบหายแล้วชิบหายจัดๆเลย เออซับออกมาแล้วแปดร้อยแปดสิบในตำนานเอ้ยเราไม่โดนนะไม่โดนก็ป้องกันสองเลยนะครับ นานไง <laughs> เก็บ stack ได้ด้วยอ่ะเจ๋วจำสุดๆมันไม่กล้าโจมตีว่ะ อุ้ยมันโจมตีตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วอุตส่าห์ให้โอกาส เซตโก น่าป้องกันหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่บอกลุงงี้ป้องกันก็ป้องกันก็ไม่อยู่นะตาย <laughs> มา กล้าไหมล่ะกล้าแล้วว่าโจมตีจัดๆเลยนะเนี่ยเออโดนกัดไปแล้วนะครับ <laughs> เอาหัวพัดมาตายแท้ๆ <laughs> ถูแผ่นแดกนะครับอ่ะมา นี่ต้องเจอตัว signature ของเราพลัง เจ ดับเบิลยู เฮ้ยพอเลยอะพอดีเป๊ะเลย <laughs> โจมตีสองพอดีเป๊ะเลยป้องกันหนึ่งป้องกันสอง ป้องกันสองอยู่ไหมอยู่แข็งแกร่งจะจัดอย่างเรา <laughs> ตาย นี่นะเรียบร้อยอืม แกจะบงจะบิดมายังไงฉันก็ไม่สนหรอกเพราะพลัง เจ ดับเบิลยู ของฉันแข็งแกร่งสุดๆมา โอ้โหไม่กล้าเลยอะ พูดเลยอะได้แต่หยุดชะงักอยู่ตรงนั้นนะครับไม่กล้านะครับอืตัวใหญ่ฟ้าฝ่าขาก็ยาวตายซะนี่นะเรียบร้อย ถ้าป้องกันอย่างนี้ไปตายซะไป <laughs> อุ้ยตัวนี้พลังโจมตีมากกว่าเราอีกอะแต่เลือดน้อยฝ่าอุ้ยมันมีเจ็ดเลยอะแต่ไม่เป็นไรนะครับจริงๆผมป้องกันก็ไม่อยู่นะตาย <laughs> เฮ้ยมันโจมตีห้าเองอะ โอ้โห คำนวณมาอย่างดีเหลือไว้สองนะครับ อือหือ มันคิดได้ยังไงว่าเราจะป้องกันแค่นั้นผิดแล้วฉันจะป้องกันทำไมตายซะลากขึ้นไป <laughs> บินขึ้นไปเฉยๆไม่ใช่ลากขึ้นไปเออซึมโหทีเดียวเท่านั้นเพราะตัวใหญ่นะครับน้ำหนักสิบสามตันน่ะ <laughs> บ้าสิบสามตันจะไปบินได้ยังไงเราอืมเรียบร้อย โอ้ปากใหญ่นะนะที่จิกลงไปนะก็ทำเหมือนเหมือนเหมือนค้อนตีหัวดังปัง <laughs> อ่ะตัวที่อยากได้เลยนะครับก็คือตัวแรกนี่เลยนะสแคมนะปัดดื้อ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 เฮ้ยเพลาโลดอน ก็ดีเหมือนกันเอาไว้อ่าไฮบริดนะครับโอเค เฮ้ยสิบเก้าแล้ว <laughs> ขาดอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นใครเก๋ช่างมันไม่สนใจใดๆทั้งนั้น อาซึม เอ้ย อุ๊ยเป็นสามร้อยสิบสี่แล้วโอเคต้องเพิ่มกันสักนิด <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับเออก็เช้านี้ก็โอ้โหเป็นศึกที่ยืดเยื้อมาก <laughs> กว่าจะได้การ์ดทองนะอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนได้ยังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย